สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ 0819153786 ต่อไปนี้เสนอรายการ อุทยานคนดี โดยอาจารย์อารีฟีน เจ๊ะสมัน
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان ودعا بدعوته إلى يوم الدين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความจำเริญและความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประสบกับท่านพี่น้อง ที่กำลังรับชมนะครับและก็รับฟังรายการ วิทยุเสียงอิสลามนะครับซึ่งรายการของเรานะครับที่กำลัง นำเสนอแล้วก็พูดคุยกับท่านพี่น้องอยู่นี้ก็คือรายการอุทยานคนดีนะครับซึ่ง ในตอนก่อนๆนะครับผมได้พูดถึง15ปัจจัยที่จะทำให้เรานั้นได้เข้าสวรรค์ซึ่งก็พูดไปทั้งหมด6หัวข้อด้วยกันนะครับวันนี้ก็จะมาพูดต่อเนื่องนะครับในครั้งที่แล้วก็คือปัจจัยที่7ละสาเหตุที่7นั่นเองอย่างที่รับทราบนะครับว่าเมื่อจะเข้าสวรรค์ของอัลลอฮ์เนี่ยมันจะต้องมีองค์ประกอบนะมันไม่ใช่อยู่ดีๆเราสมัคร แล้วก็จะเดินเข้าไปไม่ใช่นะครับมันจะต้องมีอะไรหลายๆอย่างซึ่งแน่นอนว่าภาคปฏิบัติที่จะเกิดขึ้นคือในดุนยานี่แหละ แต่ว่าภาคผลนะครับที่มันจะเกิดขึ้นก็คือโลกอาคิเราะห์นั่นเองวันนี้เราทำตัวให้มันสอดคล้องกับกฎระเบียบแบบแผนต่างๆที่อัลลอฮ์ได้กำหนดเอาไว้และอินชาอัลลอฮ์ครับเราก็จะได้รางวัลจะได้เข้าสวรรค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาตามที่พระองค์ได้ทรงสัญญาเอาไว้นั่นเอง วันนี้ก็จะพูดถึงเรื่องของอันอิสติกอมะตุอะลาดีนิลละนะครับเป็นปัจจัยที่7นะครับเป็นสาเหตุที่7ที่จะทำให้ ใครก็ตามอยากเข้าสวรรค์ของอัลลอฮ์ต้องมีสิ่งนี้ด้วยนั่นคืออันอิสติกอมะอะลาดีนิลละ การสม่ำเสมอ การ ยึดมั่นดำรงมั่นบนศาสนาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในอัลกุรอานเนี่ยเวลา เราอ่านฟาติฮะห์ในนมาซอิฮดินัสซิรอตัลมุสตะกีม ขอพระองค์ได้โปรดนำทางเราสู่หนทางอันเที่ยงตรง เมื่อนำทางเราสู่หนทางอันเที่ยงตรงแล้วก็จะต้องพยายามในการที่จะ ประคับประคองตัวเราเองให้อยู่บนทางอันนั้นตลอดไปอินนัลลซีนะกอลูร็อบบุนัลลอฮ์ซุมมัสตะกอมู อัลลอฮ์บอกว่าแท้จริงบรรดาคนที่กล่าวว่า ผู้อภิบาลของเราคืออัลลอฮ์หลังจากนั้นเขาได้ยึดมั่นดำรงมั่นก็คือยึดมั่น แล้วก็ปฏิบัติตามสิ่งที่เขาได้บอกเอาไว้ก็คือในเมื่อเขายอมรับว่าอัลลอฮ์เป็นพระเจ้า เขาก็จึงยึดมั่นและปฏิบัติตามแบบอย่าง ที่นบีได้ปฏิบัติตามคำสั่งที่อัลลอฮ์ได้ทรงสั่งใช้นั่นเองโดยคนเหล่านี้นั้นฟาลาคอฟอะลัยฮิมวะลาฮุมยะฮซะนูน คนเหล่านี้ไม่มีความหวาดกลัวอะไรคนเหล่านี้ไม่มีการเศร้าโศกเสียใจเพราะเขารู้ว่าสิ่งที่เขาทำเขาจะได้อะไร อุลาอิกะอัศฮาบุลญันนะห์อัลลอฮ์บอกคนเหล่านี้เป็นชาวสวรรค์ คอลิดีนะฟีฮาอยู่ในนั้นตลอดกาล ยะซาอัมบิมากานูยะมะลูนเป็นรางวัลเป็นการตอบแทนให้กับสิ่งที่เขาได้ขวนขวายเอาไว้เห็นไหมครับว่าคนที่ ยึดมั่น ดำรงอยู่บนกติกาบนหลักเกณฑ์ที่อัลลอฮ์กำหนดเนี่ยนะครับ ยังไงก็ไม่ขาดทุน แล้วก็เขาจะได้รับสวรรค์อย่างแน่นอน เพราะว่าสวรรค์นั้นถือว่าเป็นเป้าหมายสูงสุดของคนที่เป็นผู้ศรัทธา แล้วนบีก็ถูกสั่งนะนบีบอกอัลลอฮ์สั่งกับนบีบอกฟัสตากิมกามาอุมิร จงยึดมั่นจงดำรงมั่น ตามที่เจ้าได้รับคำสั่งมา เพราะนั้นนบีจึงสอนให้เรานั้นเป็นคนที่มา บอกตัวเองมากระตุ้นตัวเองอยู่ตลอดว่าเมื่อเป็นผู้ศรัทธาแล้วต้องปฏิบัติตามกติกาตามสิ่งต่างๆที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกเอาไว้นะครับ มีซอฮาบะห์นะครับท่านซุฟยานบินอับดุลละห์อัสซะกอฟีบอกว่ากุนตุยารอซูลัลลอฮ์กุลลีฟิลอิสลามกอลัลลาอัสอัลุอันฮุอะฮะดันบะดัก ท่านซุฟยานบินอับดุลลอฮ์เนี่ยก็มาบอกกับท่านนบีบอกโอ้ท่านรอซูล ขอให้ท่านได้สอนฉัน ในคำพูดหนึ่งคำพูดใดก็ได้นะที่ฉัน จะไม่ไปถามใครอีกแล้วนอกจากท่านเนี่ยหมายว่าถามแล้วก็จะไม่ไปถามใครอีกแล้วคำพูดไหนที่ฉันควรจะต้องพูดนั่นเองท่านนบีก็บอกว่ากุนอามันตุบิลลาซุมมัสตะกิม จงพูดว่าฉันเนี่ยศรัทธาต่ออัลลอฮ์แล้วก็จงยึดมั่นในคำพูดอันนั้นนั่นหมายความว่า เรา ที่มีอีหม่านต่ออัลลอฮ์อามันตุบิลลา ฉันศรัทธาต่ออัลลอฮ์แล้วเราก็ต้องยึดมั่นบนความศรัทธาอันนี้ คำว่าศรัทธาไม่ใช่แค่ปากแล้วล่ะครับถ้าอย่างนั้นก็จะต้องแปลเปลี่ยนเป็นภาคปฏิบัติว่าเราจะต้องทำอะไรตามสิ่งที่อัลลอฮ์ได้กำหนดเอาไว้เรามีอีหม่าน เราศรัทธาต่ออัลลอฮ์ก็มาเรียนรู้กันว่าอัลลอฮ์สั่งให้ผู้ศรัทธาทำอะไร แล้วเมื่อเรียนรู้แล้วเอาสิ่งเหล่านั้นมาปฏิบัติแล้วก็พยายามทำอย่างสม่ำเสมอทำให้มันเป็นอิสติกอมะห์ทำให้มันอยู่ เรื่อยๆทำอยู่เรื่อยๆเพราะเราจะเห็นว่าความดีมันไม่ใช่ทำทีเดียวแล้วจบกันนะฮะมันจะต้อง ทำอยู่ทุกๆเวลาแหละครับทำอยู่ตลอดไปนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้น อิสติกอมะห์ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยนะครับที่จะทำให้คนคนหนึ่งนั้นได้มีโอกาสเข้าสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประการต่อมาประการที่8สาเหตุที่8นะฮะตอลาบุลอิลม์ก็คือการแสวงหาวิชาความรู้ การศึกษาหาความรู้อย่างที่เราทราบกันดีว่าการเรียนหนังสือเนี่ยหรือการเรียนรู้เนี่ยมันคือรากมันคือจุดกำเนิดมันคือพื้นฐานของทุกๆอย่างนั่นเองวันนี้เนี่ยถ้าใครไม่ได้เรียนหนังสือเนี่ยมันจะแสดงออกในหลายๆอย่าง ในคำพูดที่ก้าวร้าวในคำพูดที่หยาบคายในการปฏิบัติตัวที่ไม่ถูกกาลเทศะใน การแต่งเนื้อแต่งตัวที่มันไม่เหมาะไม่ควร ใน แนวความคิดที่ มีแต่คิดเขาเรียกคิดลบนะครับก็จะมาในรูปแบบนี้ทั้งหมดนั่นหมายความว่าย้อนกลับไปก็คือว่าคนเหล่านี้ห่างไกลในเรื่องราวของศาสนาห่างไกลในเรื่องราวของการเรียนรู้เพราะถ้าเขาเรียนรู้โดยเฉพาะเรียนรู้ด้านศาสนาเขาจะเข้าใจโลกเขาจะรู้กาลเทศะเขาจะรู้ว่าอะไรควรไม่ควรเขาจะรู้ว่าเมื่อไหร่ควรพูดอะไรเขาจะรู้ว่าเขาจะต้องปฏิบัติตัวยังไงเขาจะรู้ว่าเขาจะคุยกับคนรอบข้างด้วยภาษาแบบไหนเพราะศาสนาสอนเราทุกอย่าง กับเด็กกับผู้ใหญ่ กับคนที่เป็นมุสลิมกับคนที่ไม่ใช่มุสลิม กับใครก็แล้วแต่เนี่ยเราจะมีวิธีปฏิบัติที่ศาสนาสอนเอาไว้ นั้นถามว่าทำไมเรียนจะรู้ไหมล่ะก็ไม่รู้แน่นอนเพราะนั้นคนที่เรียนถึงถือว่าเป็นคนที่ได้เปรียบมากๆเป็นคนที่ได้โอกาสเป็นคนที่มีโอกาสในการที่จะเข้าสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในอัลกุรอานเองก็เคยบอกกับพวกเรานะครับว่ามันไม่ได้เท่าเทียมกันนะระหว่างคนที่มีความรู้กับคนที่ไม่มีความรู้ ในหะดีษนบีเองก็มายกย่องแล้วก็บอกว่าถ้าอยากเข้าสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็ได้รับความสะดวกสบายก็ต้องเรียนหนังสือกันหน่อยเพราะไอการเรียนหนังสือเนี่ยมันจะพบกับความลำบากไอความลำบากตรงนั้นเนี่ยอัลลอฮ์จะแปลเปลี่ยนให้เป็นความง่ายดายในการเข้าสวรรค์พูดง่ายว่าตอบแทนให้ด้วยกับความง่ายดายในหะดีษนบีจึงบอกว่าว่ามันซาละกะตอรีกันยัลตามิสุฟีฮิอัลมันซาฮะลัลลอฮุละฮูบิฮิตอรีกันอิลันญันนะห์และใครก็ตามที่แสวงหาแนวทาง เพื่อศึกษาหาวิชาความรู้ก็คือออกเดินดันด้นเดินทางไปตามที่ต่างๆเพื่อการเรียนหนังสืออย่างในปัจจุบันก็มีการข้ามน้ำข้ามทะเลไปเรียนกันต่างประเทศเนี่ยนะครับทั้งหมดมันก็ต้องใช้ความอุตสาหะใช้เงินใช้ทองใช้เวลาใช้ความตั้งใจ ซึ่งแน่นอนนั่นคือการลงทุน ท่านนบีบอกว่าซะฮะลัลลอฮ์ละฮูบิฮิตอริกันอิลันญันนะห์อัลลอฮ์ก็จะให้ความสะดวกความง่ายดายกับเขา ในการที่จะในหนทางที่จะนำพาเขาไปสู่สวนสวรรค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะฉะนั้นนี่คือ ภาคผลที่จะได้รับคือได้สวรรค์แน่ๆได้สวรรค์แน่ๆแล้วก็จะพบกับความสะดวกในการจะเดินทางไปสวรรค์นั่นเอง วะมัจตะมะกอมุนฟีบัยตินมินบุยูติลลาฮ์ยะตลูนะกิตาบัลลอฮ์วะยะตะดารอซูนะฮูอิลลา นะซะลัตอะลัยฮิมุสสกีนะวะกอชิยัตฮุมอัรเราะห์มะวะฮัฟฟัตฮุมุลมะลาอิกะฮ์วะซะกะเราะฮุมุลลอฮุฟีมันอินดะฮ์วะมันบะตะบิฮิอามาลุฮูลัมยุสริอบิฮินะซะบุฮู ท่านนบีก็พูดเป็นหะดีษยาวนะครับต่อเนื่องกันบอกว่าแล้วไม่ว่ากลุ่มชนใดหรือใครก็ตามที่รวมตัวกัน ในบ้านหลังหนึ่งจากบ้านต่างๆของเราคือในมัสยิดนั่นแหละครับรวมตัวกันในมัสยิดอ่านอัลกุรอาน ศึกษาหาวิชาความรู้ แน่นอนสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคนเหล่านี้คือสกีนะอัลลอฮ์จะประทานความสงบอัลลอฮ์จะประทานเราะห์มะห์มาลาอิกะฮ์ก็จะห้อมล้อมเขาแล้วก็อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะเอาเขาเนี่ยไปกล่าวถึงในมวลมาลาอิกะฮ์ นี่คือสิ่งที่มันเป็นภาคผลที่จะเกิดขึ้นถึงบอกว่าภาพเหล่านี้เนี่ยในปัจจุบันแทบจะหาไม่ค่อยได้เพราะว่า เราไปอยู่กับเทคโนโลยีจนกระทั่งเราไม่ได้มีโอกาสในการที่จะไปจับกลุ่มเรียนหนังสือพูดคุยเรื่องราวของศาสนายกเว้นบางกลุ่มเท่านั้นนะที่ก็ยังมีอยู่แต่ว่าหลายๆคนก็ไปเอาวิชาความรู้จากสื่อจากอินเทอร์เน็ตจากอะไรซึ่งบางทีก็ถูกบ้างไม่ถูกบ้างโดยเฉพาะอย่างยิ่งในวิชาการทั่วๆไปก็จะเห็นว่า มันมีความหลากหลายในเรื่องของความคิดแต่ถ้าเป็นวิชาการศาสนาเนี่ยเราค่อนข้างสบายใจตรงที่ว่ามันมีที่มาเดียวกันแต่วิชาการทั่วๆไปที่เราเห็นอยู่เนี่ยนะครับที่ผ่านสื่อมาเนี่ยแล้วก็แต่ละคนก็เลยได้ข้อมูลที่แตกต่างกันแล้วก็บางครั้งนำมาซึ่งความขัดแย้งนะซึ่งการทะเลาะเบาะแว้งและนำมาซึ่งปัญหาต่างๆมากมายเหมือนที่เราเห็นอยู่นะครับเพราะฉะนั้นคนที่เป็นมุสลิมเอาละเราพูดในมุมของเราคือของคนที่เป็นมุสลิมเรารู้ว่าเราจะต้องไปเอาความรู้จากไหนเรารู้ว่าเราจะต้อง เลียนแบบพฤติกรรมของใครแล้วก็เราทราบว่าหลังจากที่เราปฏิบัติกันอย่างเต็มที่แล้วเราจะได้รับอะไรก็คือสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็แปลว่านี่คืออีกหนึ่งปัจจัยนะครับที่จะทำให้เรานั้นได้เข้าสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ใน ประการต่อมาหรือปัจจัยต่อมาก็คือบินาอุนมาซาญิด การสร้างมัสยิด สร้างมัสยิดในที่นี้เนี่ยนะครับ ไม่ได้หมายความว่า เราจะต้องไปสร้างมัสยิดคนเดียวนะเดี๋ยวนี้สร้างมัสยิดก็หลายล้านอยู่นะสร้างมัสยิดบางที่ก็ 20-30 ล้านนะครับบางทีก็มากกว่านั้นด้วยซ้ำหรือบางที่ก็น้อยกว่านั้นด้วยซ้ำแต่ไอ้คำว่าสร้างมัสยิดมันก็หมายรวมถึงว่าการที่เรามีส่วนร่วมในการบริจาคทำนุบำรุงหรือว่าเอาเงินแต่ละคนมาแล้วก็มารวบรวมในการที่จะมาสร้างเป็นตัวอาคารสร้างเสาสร้างอะไรก็แล้วแต่ขึ้นมานะครับหรือว่าเขามีการซ่อมบำรุงเราก็สนับสนุนพูดง่ายว่ามันก็คือซอดากอยาริยะนั่นแหละครับมันคือซอดากอยาริยะอย่างหนึ่งแต่เป้าหมายมันชัดเจนว่าเราเอาไปสร้างมัสยิดเพื่อให้มัสยิดเป็นสถานที่สุญูดแล้วคนมานามาดคนมาเรียนรู้คนมาทำความเข้าใจเรื่องของศาสนาที่นี่ทุกครั้งที่มันมีเหตุการณ์แบบนี้มีภาพเหล่านี้ปุ๊บเราได้ประโยชน์ เราได้ประโยชน์แม้ว่าเราจะไม่ได้อยู่ในโลกนี้แล้วก็ตาม เราก็ยังได้รับภาคผลจากการที่เรามีส่วนร่วมอยู่นั่นเองงั้นในหะดีษของท่าน อิหม่ามบุคอรีนะครับท่านอุสมานบินอัฟฟานก็คือ คอลิฟะห์นะครับและก็เป็นลูกเขยท่านนบีด้วยเนี่ยได้บอกว่าอันนะฮุซามิอารอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าท่านอุสมานเนี่ยได้ยินท่านรอซูลกล่าวอย่างนี้มันบานามัสยิดันยาบตะกีบิฮิวะจะฮัลลอฮิบานัลลอฮุละฮูมิสละฮูฟินญันนะห์ใครก็ตามที่สร้างมัสยิด ยับตะกีบิฮิวะจะฮัลลอฮ์โดยหวัง ความโปรดปรานจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราจะเห็นว่าทุกครั้งที่ทำความดีมันจะมีประโยคแบบนี้ห้อยท้ายอยู่ด้วยหรือจะมีความหมายในลักษณะแบบนี้บอกอยู่ด้วยก็หมายความว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่มันจะต้องทำเพื่ออัลลอฮ์จะทำอะไรก็แล้วแต่ต้องมีความอิคลาสจะทำอะไรก็แล้วแต่ต้องหวังการตอบแทนจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะถ้าไม่หวังเนี่ยมันใช้ไม่ได้นะครับการงานนั้นถือว่าเป็นศูนย์นะฮะเป็นโมฆะไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นบานัลลอฮ์อัลลอฮ์ตอบแทนยังไงอัลลอฮ์จะสร้างให้กับเขาสร้างอะไรล่ะสร้าง มัสยิด สร้างบ้านสร้างที่พำนัก เขาสร้างมัสยิดในดุนยาหวังความโปรดปรานจากอัลลอฮ์อัลลอฮ์จะสร้างที่พำนักของเขาในสวรรค์ให้มันสวยงามแบบนั้นเลย คือการตอบแทนนั่นแหละครับที่เราจะได้รับถ้าได้เข้าสวรรค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นใครก็ตามที่ เต็มที่กับการสร้างสถานที่เพื่อการซูญูดเพื่อการทำอิบาดะห์อัลลอฮ์ก็จะตอบแทนให้ด้วยกับสิ่งที่มันเป็นรางวัลอันยิ่งใหญ่นอกจากได้เข้าสวรรค์แล้วก็ยังเตรียมที่พำนักเป็นการพิเศษเอาไว้ให้ถือว่าเป็นการตอบแทนให้กับคนนั้นที่ ทำหรือบริจาคในหนทางของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเอง ประการต่อมาครับหรือปัจจัยต่อมาสาเหตุต่อมาก็คือฮุสนุลคุลุก การมีมารยาทที่ดีอันนี้สำคัญนะฮะในหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ถูกถามนะครับว่าอักซรุมายุดคิลุนนาซันญันนะตักวัลลอฮ์วะฮุสนุลคุลุกวะอักซรุมายุดคิลุนนาซันนารอัลฟะฮมุวัลฟัรจุ ท่านนบีบอกว่า สิ่งหรือว่าสาเหตุ ใหญ่ๆสาเหตุที่สำคัญที่จะทำให้คนนั้นได้เข้าสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยก็จะมีสองสาเหตุใหญ่ๆหนึ่งตักวัลลอฮ์วะฮุสนุลคุลุกตักวัลลอฮ์ตักวาต่ออัลลอฮ์ยำเกรงต่ออัลลอฮ์ และ มีมารยาทที่ดี และก็สองสาเหตุใหญ่ๆที่จะทำให้คนลงนรกก็คืออัลฟะห์ปากแล้วก็วัลฟัรจูแล้วก็คืออวัยวะเพศนั่นเองนะครับคือสองอย่างนี่แหละที่มันจะเป็นตัวสร้างปัญหาให้กับมนุษย์ซึ่งเราพอมาดูความเป็นจริงมันก็ใช่นะฮะ ถ้าเราอยากเข้าสวรรค์ของอัลลอฮ์ยำเกรงอัลลอฮ์ให้เยอะเพราะยำเกรงอัลลอฮ์ให้เยอะเราจะได้รู้ว่าเราจะต้องปฏิบัติตัวยังไงเราจะได้รู้บทบาทของเราว่าจะต้องทำอะไรเราจะได้รู้ว่าอัลลอฮ์สั่งอะไรเราจะได้รู้ว่าเราจะดำเนินชีวิตยังไงและฮุสนุลคุลุกก็คือบทบาทที่เราแสดงกับคนนั่นเองกับคนรอบข้าง ตามสถานะของแต่ละคนพ่อแม่พี่น้องเครือญาติเพื่อนฝูงครูบาอาจารย์คนรู้จักเขาจะต้องมีเรื่องของมารยาทเข้ามาเกี่ยวข้องเพราะฉะนั้นสองอย่างเนี่ยสำคัญในการที่จะพาให้คนเข้าสวรรค์เราอย่ามองเป็นเรื่องเล่นๆนะครับหลายคนก็อาจจะคิดว่ามารยาทดีๆไม่เห็นจะสำคัญอะไร แม้กระทั่งแต่งงานเนี่ยลองดูนะฮะคนที่จะแต่งงานเนี่ยผู้ชายที่จะมาเป็นลูกเขยเราเนี่ยนะผู้ชายจากบ้านใครมีลูกสาวก็แล้วแต่นะฮะ คนที่จะมาเป็นลูกเขยเราเนี่ยนบีบอกว่าให้ดูที่มารยาท และก็ดูที่ศาสนาของเขา ใครก็ตามที่จะแต่งงานใช่ไหมฮะให้ดีนูฮูวะคุลุกุฮูศาสนาและมารยาทดีนบีให้ดูสองอย่างเห็นไหมครับแสดงว่าอะไรแสดงว่ามันคุมทั้งหมดแหละครับศาสนาคือเขาเป็นมุสลิมเขารู้ว่าอัลลอฮ์เป็นพระเจ้าเขารู้ว่าเขาต้องปฏิบัติตัวยังไงและมารยาทเขาก็รู้ว่าเขาจะต้องปฏิบัติกับคนยังไงนี่คือสิ่งที่สำคัญมากๆเพราะนั้นถึงบอกว่าตักวัลลอฮ์วะฮุสนุลคุลุกพาคนเข้าสวรรค์แต่ในขณะเดียวกันอีกสองอย่างก็พาคนลงนรกได้เป็นสาเหตุหลักๆเลยทีเดียวก็คือปากที่พูดเรื่อยเปื่อยแล้วครับอยากจะพูดอะไรก็พูดโดยไม่คิดไตร่ตรองไม่สนใจแล้วว่าผลลัพธ์ผลเสียมันจะเป็นมายังไงยิ่งในปัจจุบันเนี่ยเขาไม่พูดกันแล้วนะปัจจุบันเขาใช้พิมพ์ มันก็คือการด่าอีกแบบนึงแหละครับเพียงแต่พัฒนามาเพราะไม่ได้เจอหน้ากันแล้วบางคนมากไปกว่านั้นเนี่ยก็คิดว่าในเมื่อไม่ได้พูดก็เลยซัดให้เต็มที่เลยนะเขียนพิมพ์ด่าพิมพ์คอมเมนต์อะไรกันอีลุงตุงนังไปหมดสุดท้ายแล้วก็คิดว่าไม่เกี่ยวแต่เดี๋ยวนี้มีแล้วนะครับเดี๋ยวนี้ต้องระวังนะเดี๋ยวนี้มีกฎหมายมาแล้วนะกฎหมายหมิ่นประมาทกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องของการ ด่ากันเนี่ยนะครับมีแล้วเพราะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยเราไม่ต้องรอกฎหมายนะถ้าเป็นมุสลิมเนี่ยเราจะรู้จักการยับยั้งชั่งใจเมื่อมันไม่ใช่เรื่องของเราไม่ได้ทำให้อีหม่านเราเพิ่มมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเราก็ละเอาไว้บ้างเรียนรู้ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปเพราะมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเรานะครับอย่าให้สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันเป็นเครื่องมือที่ชัยฏอนเอามาใช้และทำให้เราจะต้องถูกลงโทษนะครับดังนั้น สิ่งที่เป็นมารยาทที่ดีเนี่ยสำคัญ ดูตัวอย่างของท่านนบีท่านนบีเนี่ยได้ชื่อว่าเป็นได้ฉายาว่าอันอามีนแปลว่าผู้ซื่อสัตย์ แล้วก็คำพูดของท่านนบีเนี่ยนบีไม่เคยไม่พูดจาหยาบคายนบีไม่ก้าวร้าวนะครับ แล้วก็ ในอัลกุรอานเองเนี่ยอัลลอฮ์บอกว่าวะลากุนตะฟัซซันกอลีซัลกัลบิลันฟัดดูมินฮาวลิก ถ้าหากว่าเจ้ามุฮัมมัด เป็นคนที่หยาบคายมีจิตใจที่หยาบกระด้างแข็งกระด้างแล้วก็คนรอบข้างไม่มีทางอยู่กับท่านนบีแล้วครับคนทุกรอบข้างไปหมดแต่นบี แสดงให้เห็นว่านบีเป็นคนที่มีอุปนิสัยใจคอยังไงคนรอบข้าง ก็จึงยอมรับและก็เห็นว่านี่คือสิ่งที่เป็น อิสลามที่นบีปฏิบัติให้เห็นเราเองก็เหมือนกันครับเราเรียนรู้จากท่านนบีแล้วก็เอามาปรับเปลี่ยนกันบ้างนะฮะพูดจาอะไรก็ระมัดระวังกันนิดนึงนะครับอย่าหยาบคายอย่าด่าทอกันอย่าให้ร้ายกันนะครับอันไหนละไว้ได้ก็ละกันไว้บ้างเพราะว่าการที่เรา ไม่มองความผิดของคนอื่นเป็นเขาเรียกเป็นเรื่องใหญ่เนี่ยมันก็จะได้ไม่มีปัญหาพยายามมองความผิดของเราเนี่ยแหละครับถ้าจะคิดตรวจสอบจะอะไรกันไงก็เอาตัวเรานี่แหละถ้าเราผิด ขนาดนี้แก้ไขยังไงไม่ต้องไปยุ่งกับคนอื่นและสังคมมันจะน่าอยู่ทุกวันที่มันเกิดปัญหาก็เพราะว่า ทุกคนมัวแต่ไปดูความผิดของชาวบ้านเขาลืมความผิดของตัวเองและสุดท้ายแล้วก็กลายเป็นว่าเราเนี่ยไปยุ่งกับเรื่องของคนอื่นเขาเยอะเกินไปนะครับดังนั้นเอาละครับมารยาทที่ดีฮุสนุลคุลุก มันก็มีสิ่งที่จะดีตามมาเนี่ยนะครับมีภาคผลที่ดีตามมาก็คือเป็นซะบะบุนฟีดุคุลินญันนะเป็นสาเหตุให้เขานั้นได้เข้าสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างที่บอกว่าปัจจัยต่างๆที่จะพาให้เราเข้าสวรรค์หนึ่งในนั้นคือฮุสนุลคุลุกแล้วก็ซิกรุนฟินมีซานมันก็จะเป็น ความหนักอึ้งบนตาชั่งแห่งความดีของเราท่านนบีได้บอกเอาไว้งี้ครับว่ามามินชัยอินอัสกะรุฟินมีซานิมินฮุสนิลคุลุก ไม่มีสิ่งใดที่มันจะหนักมาในตาชั่งแห่งความดีมากไปกว่าการมีมารยาทที่ดีแล้วก็หวังนะครับว่าไอ้ความดีของเราคำพูดที่ดีของเราแบบอย่างที่ดีของเรามารยาทที่ของเราจะทำให้เรานั้นได้รับความดีแล้วก็ทำให้ตาชั่งความดีของเรานั้นมันเต็มนั่นเองซะบะบูมะฮับบะติลลาฮิลินอับเป็นสาเหตุทำให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรักทรงพอพระทัยในตัวเรานะครับเพราะฉะนั้นนบีเนี่ยเป็นตัวอย่างในเรื่องนี้ได้เป็นอย่างดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับในแบบอย่างหรือว่าชีวประวัติต่างๆนะครับของท่านนบีเองของบรรดาซอฮาบะห์หรือแม้กระทั่งของบรรดาภรรยานบีเองก็ตามเนี่ยนะครับ ก็เป็นแบบอย่างให้กับพวกเราถึงบอกว่าถ้าจะดูว่าผู้ชายควรปฏิบัติตัวยังไงไปดูแบบอย่างของนบีและบรรดาซอฮาบะห์ ถ้าอยากจะดูว่าผู้หญิงควรปฏิบัติตัวยังไงไปดูภรรยานบีและแบบอย่างของภรรยา ของซอฮาบะห์ นะครับอย่ามาดูที่โต๊ะครูนะฮะเดี๋ยวบอกใครหลายคนก็บอกว่าดูโต๊ะครูโต๊ะครูดูได้เป็นบางเวลารับทราบข้อมูลได้แต่อย่าไปตามทุกเรื่องนะครับเพราะว่าบางครั้งมันอาจจะมีข้อผิดพลาดแล้วจะกลายเป็นว่าเราไม่ปฏิบัติในสิ่งที่มันเป็นแนวทางของศาสนาเพราะเราไปยึดกับตัวโต๊ะครูจนเกินไปนะครับท่านพี่น้องครับนี่คือ ผมทิ้งไว้ทั้งหมด10เรื่องแล้วนะครับ10ปัจจัยด้วยกันนะครับที่จะทำให้เรานั้นได้เข้าสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ยังเหลืออีกประมาณ5ประการด้วยกันนะครับเพราะหัวข้อเราก็คือว่า15ปัจจัยที่จะทำให้เรานั้นได้เข้าสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่ด้วยกับเวลาที่หมดลงแล้วนะครับก็ขออนุญาต จากกับท่านพี่น้องด้วยเวลาเพียงเท่านี้ก่อนนะครับอินชาอัลลอฮ์เราจะมาต่อเนื่องกันในครั้งต่อไปครับวะบิลลาฮิตอฟิกวะฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์อาริฟีน เจ๊ะสมัน ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลามคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธาสื่อบริการสาธารณะสื่อที่ไม่มีโฆษณา ร่วมสนับสนุนการทำงานศาสนาได้ที่ ธนาคารกสิกรไทย เลขที่บัญชี 009-8-49399-9 ชื่อบัญชีวิทยุเสียงอิสลาม